ปฏิเสธหัวใจฉันทำไม่เป็น เพียงแค่เห็นเธอเข้ามาทักทาย เหมือนได้เห็นความฝันที่กลับกลายเป็นความจริง หัวใจที่ไม่เคยมีรัก กลับอยู่ไม่เป็นจังหวะแค่เธอส่งยิ้มมา ไม่กล้าเปิดเผยใจกลัวเธอจะรู้ว่า คนที่ยืนอยู่ตรงนี้ ก็แอบ
หลงรักเธออยู่แต่แต่ดูไม่ออก
สักครั้ง
ไม่กล้าบอก
กลัวเธอจะเปลี่ยนไป หากใจ
ไม่อยู่
รักเธอน่ารักเกินกว่าใคร ปฏิเสธอย่างไรเมื่อรักเธอจนไม่อาจจะถอนตัวทุกคนครับมาที่วงลิปตาของเสียงที่แท้ เพราะอะไรเธอนั้นยิ่งมาใกล้ หรือเธอรู้ว่าฉันคิดยังไง ล้อเล่นอย่างนี้รู้ไหมฉันหวั่นไหว ขอแค่นี้ก่อน ได้ไหมพี่แท้ช่วยผมร้องหน่อยสักท่อนสักท่อน หัวใจที่เคยมีรัก กลับอยู่ไม่เป็นจังหวะที่แค่ส่งยิ้มมา ไม่กล้าเปิดเผยใจกลัวเธอจะรู้ว่า คนที่ยืนอยู่ตรงนี้ ก็แอบ
หลงรักเธออยู่
แต่เธอคงดูไม่ออก
สักครั้งนั้นไม่กล้าบอก
กลัวเธอจะเปลี่ยนไป หากใจไม่อยู่ กลัวเธอน่ารักเกินกว่าใคร ปฏิเสธอย่างไรเมื่อรักเธอจนไม่อาจจะถอนตัว สวัสดีทุกคนครับพวกเราลิปตาจาก LOVEiS ครับ เพลงนี้เป็นเพลงเก่าแก่ที่สุดในวงนี้เลยนะ ถ้าใครรู้จักครับ หนึ่งสอง
หลงรักเธออยู่เธอเธอคงดูไม่ออกซ่อนความรักไม่กล้าบอกกลัวเธอจะเปลี่ยนไป ห้ามใจยังไงให้ไหวกลัวเธอน่ารักเกินกว่าใครปฏิเสธอย่างไร หลงรักเธออยู่แต่เธอคงดูไม่ออก ซ่อนความรักไม่กล้าบอกกลัวเธอจะเปลี่ยนไป ห้ามใจยังไงให้ไหวเมื่อเธอน่ารักเกินกว่าใคร ปฏิเสธอย่างไรเมื่อรักเธอจนไม่อาจแอบหลงรักเธออยู่ แต่เธอก็ไม่รู้ แต่เธอไม่เคยรู้ ห้ามใจยังไงให้ไหว เมื่อเธอน่ารักเกินกว่าใคร ปฏิเสธอย่างไรเมื่อรักเธอจนไม่อาจจะถอนตัว
ดีใจมากเลยครับ ดีใจชิบหายเลยครับเหมือน Imagine ว่านี่คือคอนเสิร์ตของกูเองพี่แทนบอก พี่แทนครับเป็นไงบ้างครับวันนี้
ครับก็ดีใจมากๆเลยนะครับ หืม เมื่อกี้ผมตื่นเต้นมากครับไม่ได้ตื่นเต้นว่าเราเล่นนะครับตื่นเต้นว่าได้ดูโชว์เมื่อกี้ครับ
คือพูดตรงๆว่าในจุดที่ลิปตาอยู่ตรงนี้เนี่ย
ครับ ครับ
มันเป็นจุดที่ผิดที่สุดของคอนเสิร์ตแล้วล่ะ
ใช่ครับไม่อยู่ข้างหลังแน่นอกเนี่ยครับใครจะไป
อารมณ์แบบคุณกินส้มตำอ่ะ คุณกินส้มตำแบบมันรส จิ๊ดจ๊าดครบเซ็ตทุกอย่างแล้วจู่ๆให้กินน้ำต้มผัก
คาโตะครับ
ไม่มีอะไรจะสุดยอดขนาดนี้นะ
แต่ยามมีความรักน้ำต้มผักก็ยังหวานนะครับ
แต่งตัวหล่อนะเราวันนี้
ขอบคุณมาก
ส่วนมากแฟนคลับพี่แทนจะเป็นผู้หญิงที่หน้าตาน่ารักทั้งนั้นนะครับ แต่เสียดายอยู่อย่างเดียว
ทำไมครับ
พี่แทนไม่ได้ชอบผู้หญิง
เพลงต่อไปไหมครับ
เถียงไม่ออกเถียงไม่ออก วันนี้พวกเราลิปตาดีใจมากเลยนะครับ เข้ามาในงานนี้นะครับเป็นคอนเสิร์ตที่ผมจะต้องจำเอาไว้จนวันตายเลยนะครับ
ว่า
เข้ามาปุ๊บศิลปินทุกคนมันไหว้กูหมดเลย
ยกเว้นคนเดียวครับ
มีผู้หญิงอยู่คนเดียวที่ทำให้ผมรู้สึกดี
คือ
ปานธนภรขอบคุณผู้หญิงคนนี้ ที่ทำให้เรารู้สึกว่าโอ้ ยังมีคนเหนือกว่าเราอยู่นะเนี่ย เพลงต่อไปนะครับ ดูซิพูดไปแล้วคนจะมาตลกเรา เพลงต่อไปมันโคตรซึ้งเลยอ่ะ มันจะเอาสตอรี่กลับมายังไงเนี่ย เวลากรี๊ดกันอ่ะนัดหน่อยสิ เดี๋ยวก็ไม่ไม่เอ้ยคนนี้กรี๊ดให้คชาหรือเปล่า ไม่ได้กรี๊ดให้เราหรอกเรารู้เราไม่เราไม่สมควรกับการกรี๊ดของคุณหรอกไอ้กรี๊ดให้โซ่หรือเปล่า ไอ้กรี๊ดให้นนท์หรือเปล่า ใช่สิ เรามีป้ายไฟเป็นของตัวเอง แม่งเป็นศิลปินมาแปดปี มีป้ายไฟอยู่สองอัน จ่ายตังค์ทำเองไปสามอันด้วย ไอ้คนที่ให้ถือก็ทำหายไปอันหนึ่ง
ขำมากเลยอ่ะ น่ารักโคตร
ซึ้งแล้วนะ แค่รู้ว่าฉันรักเธอ โคตรรู้สึกดีเลยว่ะ
ให้สุดยอดนะ
แทนเลย
ครับ
วันนี้แม่งเป็นคอนเสิร์ตของเราแทน
โอเคเดี๋ยวได้อีกสิบเพลงนะ
ดีใจเลยแทน ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาดูพวกเราในวันนี้กัน คุณชายรสชานมเชิญต่อเลย เล่นใหญ่กับโอเปร่า
แค่รู้ว่าฉันรักเธอ มันมากมายจนหยุดมันไม่ไหว ไม่รู้ปลายทางเป็นอย่างไรไม่รู้จะจบลงอย่างไร รู้แค่เพียงฉันนั้นรักเธอหมดใจ แค่รู้ว่าฉันรักเธอ เมื่อรับฟังเธอคงจะเข้าใจ ให้ฉันนั้นรักเธอต่อไปขอเธออย่าห้ามกันได้ไหมเพราะจากนี้ ชีวิตของฉันไม่อาจรักใครใด เชื่อไหมว่าฉัน ไม่เคยมีป้ายไฟสักอัน มีสักอัน ก็เป็นอันที่ทำกันเอง และต้องผิดหวัง ทุกครั้งที่รักใครก่อน จนตอนนี้ ก็จะซ้ำเดิมอีกที แต่พอเมื่อได้พบเธอ ก็เจอว่าใช่ และอยากรู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร และพอเมื่อหาดูเหตุผล ก็ไม่รู้เพื่ออะไร เพราะความรักมันก็แค่ได้รักไป แค่รู้ว่าฉันรักเธอรู้แค่ว่าฉันรักเธอ มันมากมายจนหยุดมันไม่ไหว ไม่รู้ปลายทางเป็นอย่างไรไม่รู้จะจบลงอย่างไร รู้แค่เพียงฉันนั้นรักเธอหมดใจ แค่รู้ว่าฉันรักเธอรู้แค่ว่าฉันรักเธอเมื่อรักฟังเธอคงจะเข้าใจ ให้ฉันนั้นรักเธอต่อไปขอเธออย่าห้ามกันได้ไหมเพราะจากนี้ ชีวิตของฉันไม่อาจรักใครใด แต่พอเมื่อได้พบเธอ ก็เจอว่าใช่ และอยากรู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร และพอเมื่อหาดูเหตุผล ก็ไม่รู้เพื่ออะไร เพราะความรักมันก็แค่ได้รักไป แค่รู้ว่าฉันรักเธอรู้แค่ว่าฉันรักเธอ มันมากมายจนหยุดมันไม่ไหว ไม่รู้ปลายทางเป็นอย่างไร ไม่รู้จะจบลงอย่างไร รู้แค่เพียงฉันนั้นรักเธอหมดใจ แค่รู้ว่าฉันรักเธอ แค่ว่าฉันรักเธอ ไม่รักกันเธอคงจะเข้าใจ ให้ฉันนั้นรักเธอต่อไปขอเธออย่าห้ามกันได้ไหมเมื่อจากนี้ ชีวิตฉันไม่อาจรักใครได้ ฉันต้องไม่รู้พรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร จะสู้จะทุกข์จนผิดหวังแค่ไหน คำพูดคำนี้ จะเก็บไว้ก็ใครใครร้องได้ ว่าฉัน
ว่าฉันรักเธอ
เสียงดีเสียงดี
ไม่รู้ปลายทางเป็นอย่างไร ไม่รู้ว่าจบลงอย่างไร
ทวงงานทวงงานทวงงานกันต่อไป แค่รู้ว่าฉันรักเธอ แค่ฉันรักเธอ ไม่รักกันเธอคงจะเข้าใจ ให้ฉันนั้นรักเธอต่อไปขอเธออย่าห้ามกันได้ไหมเมื่อจากนี้ ชีวิตฉันไม่อาจรักใครได้ น่าเสียดายจริงๆครับคอนเสิร์ตลิปตาต้องจบลงวันนี้แล้ว เป็นคอนเสิร์ตที่โคตรสั้นจริงๆเลยนะครับทุกคน
ครับ อุ้ย
โอเคนะครับพี่แทนพี่แทนทำอะไรเนี่ย
ขอเคลียร์ที่พื้นที่นะครับ
ดูดีมากเลยครับเป็นผู้ชายใส่สูทที่ดูดีมากเลย
ขอบคุณมากครับ ถ้าผมเขียนคำคมสู้คาโตะได้ผมก็คงแต่งตัวแบบคาโตะครับ
ไม่รู้กรี๊ดอะไรกันอะ เฮ้ยมีป้ายไฟแล้วเว้ย ถึงแม้จะใช้ iPhone ก็ตาม ขอบคุณมากเลยนะ ครับผม
ต่อครับเรา
ที่เรามายืนกันตรงนี้ตรงนี้เรากำลังจะมีอีกหนึ่งโชว์พี่แทน
เลยเวลามาเยอะแล้วครับ โอ้ครับ
วันนี้ถือว่าเป็น เซอร์ไพรส์เลยนะพี่แทน
ครับ
ผมก็อยากจะขอขอบคุณ ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับงานนี้ทั้งหมดเลยนะครับ โชว์ต่อไปเนี่ย
ครับ มาเลยแล้วกัน
โยนให้เพื่อนซะอย่างนั้น
มาเลยแล้วกัน อย่าถ่ายคลิปนะบอกไว้ก่อนอย่าถ่ายคลิปนะ อย่านะ ดูนะ เอาเว้ย จากวง Easy Listening ฟังเห็นงูกูกำลังจะเจอเนื้อคู่ ที่ที่ไรก็เห็นแค่ปูเห็นที่ไรก็เห็นแค่ปู มีแต่ปูกล้ามโตใหญ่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  ตอนมากมายอยากรู้กระดาษตัวเองมากเลยอ่ะ ฉันชักจะน่ากลัว น่ากลัว ยิ่งดูยิ่งน่ากลัวทำไมล่ะคะ Oh no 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 อย่างนี้ไม่ดี อย่างนี้น่ากลัวจะเป็นฝันร้าย One two three Oh no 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 อย่างนี้ไม่เอา Oh no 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 อย่างนี้สงสัยไม่เอา Oh no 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 แต่เห็นแค่ปูอยู่คนเดียวดีกว่า เราเชิญ เจ้าของเพลง น้องเนยน้องแจม ใหญ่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  ก็มีแต่ปูแก้มโตมากมายไม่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  ก็ฉันจะน่ากลัว ว่าไงล่ะคะ อย่าทำแบบนี้อย่าทำแบบนี้พี่คิดพี่คิดอย่าอย่า Oh no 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 Oh no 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 อย่างนี้สงสัยไม่เอา Oh no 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 แต่เห็นแค่ปูอยู่คนเดียวดีกว่า น้องเนยและน้องแจมครับ ขอเสียงกันหน่อย อันดับแรกนะครับช่วยลบคลิปด้วยครับคนนั้น
ครับ ร้องก็ผิดเต้นก็ผิด
เกิดมา เกิดมาไม่เคยคิดเลยนะครับ
ทุกอย่าง
ว่าชีวิตจะต้องแอ๊บแบ๊วขนาดนี้
ครับ
หนูก็รู้สึกแปลกใจเหมือนกันค่ะ นึกว่าจะแบบในโกจัมจะต้องตกงานซะแล้วนะ
โอ
พี่พี่จัดเต็มมาก
้
อยู่เมืองดัดจริตชีวิตต้องปรับ น้องๆก็ไม่เคยเห็นเราเต้นแน่นอกเซ่ อย่าถ่ายคลิปนะครับขอร้อง วันนี้ดีใจมากเลยนะครับ
ครับ
แจมที่ติดตามน้องในอินสตาแกรมมานานแล้วนะครับ
ใจเย็น คือคาโตะไม่ต้อง
ขอบคุณมากค่ะ
ไม่ต้องซึ้งขนาดนั้นครับ
ก็ไม่มีอะไรแค่คุยธรรมดาแล้วแทนเป็นไงบ้างทางนู้นเป็นไงบ้าง
อ๋อ ดีใจมากครับเนย
ค่ะเช่นกันค่ะ
เนาะ
แหม ตอนแรกบอกมีเรื่องจะคุยกับเขาเยอะเลยไม่ใช่เหรอ
ครับ เขิน
เดี๋ยวกันนะคะมี
แจมเดี๋ยวไปทางนู้นดีกว่าผมว่า
เดี๋ยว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 ไม่ไหว
ตรงนี้ดีมากเลยตรงนั้นเป็นแม่พี่เองนะครับ
สวัสดีค่ะถึงขั้นแนะนำคุณแม่กันเลย
นี่ ดูสิ
เพราะว่าพี่จะให้แม่มาขอ ไอเราก็รอรอรอซะจนอ่อนใจ โอ้โหเอ้ย
ไม่ได้เลย
ซาวพี่เลิศมากกะจะให้เต้นอีกเพลง
เล่นแค่นิดเดียว เล่นสะจบเลยวันนี้ดีใจมากเลยที่ได้มาร้องกับ
ครับ
ค่ะ
น้องๆนะครับน้องๆกล่าวอะไรในแง่ดีงามของพวกพี่เพื่อให้เราสิ้นสุดตรงนี้ไปนะครับคนดูจะได้มีช่วงต่อไปได้
เก่าเก่าแง่ดีงาม
เชิญครับ ครับผมครับเป็นเรื่องโกหกก็ได้ที่ทำให้คนดูสบายใจครับ
โอ้ยไม่ต้องโกหกละค่ะ ก็
อาจจะ
จริงๆแล้วต้องบอกว่า วันนี้เนี่ยนอกจากจะได้มาเจอศิลปินหลายๆคนนะคะก็พี่สองคนเนี่ยเป็นหนึ่งศิลปินที่หนูแอบฟินมากๆวันนี้ที่ได้ขึ้นเวทีด้วยกัน
ครับ โอ้พี่ก็ดีใจมากเลยครับ
ใจเย็นๆเฮ้ย
เดี๋ยวก่อนนะ
โอ้ย
ใจเย็น
ไม่ก็พี่น้องกันไงไม่ได้คิดอะไร
อ๋อ โอเค
ผมกอดกับคุณผมไม่ได้คิดอะไร
พอ
ใจเย็นใจเย็น
ครับ
ครับใจเย็นครับ
ต่อเลยครับน้องแจมต่อเลยครับ
อ่ะค่ะ <laughs> ก็ดีใจจริงๆค่ะที่ได้มีโอกาสมาร่วมร้องเพลงกับพี่นะคะ ก็
ครับ
ถ้าเป็นไปได้นะคะอยากให้พี่แต่งเพลงให้หนูสักเพลงหนึ่งนะ
ครับ
โอ
โอ
คะ
้ย
แล้วแบบเรามาร้องด้วยกันอะไรอย่างงี้นะคะ
้ โอ้
พี่ก็อยากแต่งให้
แต่หนูขอ request เป็นเพลงแบบเศร้าๆน้ำตาตกในอะไรอย่างงี้ได้ไหมคะ
ทำไมล่ะครับ
อืม
เศร้าอะ
ดูหน้าพวกพี่คิดว่าพวกพี่เศร้าเหรอครับเนี่ย
อืม
นะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งดีงามที่น้องได้อุทิศให้กับพวกเรานะครับขอบคุณน้องๆมากนะครับพี่จะไป
ค่ะ ขอบคุณพี่ๆมากเลยค่ะ
ครับพี่กับแทนขอตัวไปเกิดก่อนนะครับ ละ เชิญพบกับโชว์ต่อไปครับ